ศิลปินท่านต่อไป
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรัก ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่ในใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวทั้งฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่ในใจมันรักเธอ Yeah. I want to say something that I might be. โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาเธอเราไปสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้า รักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารัก เธอ
ร้องเพราะขึ้นตั้งเยอะเนาะ
อืม
ชอบมาเพลงนี้ชอบใช่ไหมชอบเพลงนี้ฮะ
ครับ แต่ยังไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับเพลงนี้นะครับ
อ๋อทุกคนต้องร้องตามได้แน่ในฮอล มีอะไรไหมคะ
เออ ก็อบอุ่นขึ้นค่ะจากตอนที่เมื่อกี้แต่ อาจจะอันนี้เทียบเคียงเนาะอาจจะเอาคุณชายกลับมาใช้ได้กับเพลงนี้แต่เป็นคุณชายยุคปัจจุบันนะคะคือมีความนุ่มนวลแต่ก็เป็นคนสมัยใหม่อะที่แบบโรแมนติกแบบ เฮ้ยผู้ชายเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงสาวๆจะกรี๊ดอ่ะและหลังเต้นนะคะตึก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 เสร็จอาจจะใส่อันนี้แค่เสนอนะคะอาจจะใส่ความเซ็กซี่ลงไปในเสียงตอนร้องหลังจากเต้นได้เพราะมันเพิ่มความแบบอะไรอย่างนี้ขึ้นอ่ะ
ดึงดูดอะไรเงี้ย
พอเต้นเต้นเต้นเสร็จปุ๊บปุ๊บพอด้วยเพลงอ่ะโอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดีเราจะบินหนี
ให้เขาเดินมาหาให้ได้อะ
มันเพิ่มความเซ็กซี่ได้ตรงเนี้ยแต่ไม่เอาเซ็กแบบอ้ออ้ออย่างนี้นะมันต้องคุมด้วยความสุภาพคุมด้วยความผู้ชายโรแมนติกนุ่มนวลที่อบอุ่นอ่ะถ้าทำได้ก็เท่เลยเป็นคุณชายแบบอภิสรแล้วใช่ไหมแต่อภิสรเวอร์ชั่นปัจจุบัน ค่ะเท่านี้
เพราะว่าตอนภาษาอะไรหนูพูดแฮแซอะไรไม่รู้อะ อันนั้นต้องชัดเลยนะแม็ก
อันนี้เพิ่งใส่ไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมนะเพราะว่า
อ๋อโอเคนั้นถ้าเกิดพูดต้องชัดไปเลยแล้วก็เหมือนกับพี่เตยพอโอบกอดฉันไว้อะต้องมีความสุขกว่านี้ใหญ่กว่านี้เพราะมันโอบกอดมันสองมันซ้ำกัน ถูกไหมแล้วพอไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่ผู้ไม่มีเนี่ยมันซ้ำแบบสี่รอบอะต้องให้ความสำคัญกับท่อนสุดท้ายเลยนะซึ่งนี่ต้องย้ำคำให้ชัดเลย เนาะ
แฮแซ
แฮแซแซอะไรของเธอ ฟังไม่รู้เรื่องไง ฟังไม่รู้เรื่องก็เลยต้องแบบเอ้ยชัดเลยนะ
แม็กต้องพา
แฮแซ
ประเด็นคือแม็กต้องพาเขาบินไปกับแม็กให้ได้บินไปเหมือนผู้ชายที่แบบออกแนวบิน เวลาผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้หรอกแต่ผู้ชายเวลา moment ที่จะต้อง ให้ผู้หญิงเชื่อในเรื่องของความรักให้ได้ มันก็เหมือนโน้มน้าวทุกสิ่งอย่างคือถ้าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไปพูดกับผู้หญิงในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบ เฮ้ยแค่รักพอแล้วถ้าผู้หญิงบอกว่าเอาแล้วอย่างนั้นน่ะแล้วเรื่องพ่อแม่ล่ะแล้วเรื่องอะไรบอกว่าเฮ้ยแค่เรารักกันเดี๋ยวฉันจะหามาให้เธอได้ทุกอย่างพูดกับเขาให้ได้แบบนี้แค่รักเอาใจมาให้แม็กซ์อะมาวางไว้ในมือแม็กซ์แล้วแม็กซ์จะอยากได้อะไรเดี๋ยวหามาให้ได้อย่างเงี้ย
โอ้
อ๋อ
โห
อย่างนั้นแกงต้องเอาหัวใจเขามาให้ได้นะเพลงนี้ โอเคค่ะ ตบมือ
The music, can I hear it in the freaking phone? Turn up the music, fill your cup and drink it down. Put your hands up. If you're sexy and you know it, put your hands up. Yeah, they put your hands up. In the air, they put your hands up. Turn up the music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 . Woo! เฮ้ยโย ยังไม่ได้ท่าเลยเอ้ย Turn up the music, please just come just turn up the music, please turn it down. Turn up the music, feel speak it wrong. Turn up the music, fill your cup and drink it down. ไม่รู้จะทำอะไรเลย Put your hands up, put your hands up. Sexy and you know it, you know it. In the air. Turn it up louder. Turn up the music. Turn up the music. Yeah. Save my life. All I want to do is turn it up. There is me. Do you see that? I don't want to touch that. But we gotta see that. Turn it up. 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 แล้วก็ส่งไมค์ครับ เอ้ยตอนนี้เป็น Every night, yeah. Turn it up.
ว้าว ขวางบน ได้ได้ เพราะตรงนี้มันจะเป็นภาพโชว์ส่วนใหญ่ เพราะเพลงนี้จะเน้นเป็นภาพโชว์ครับมัน
อย่าง
ใช่ครับ
นั้นถ้าแนะนำได้ก็คือทุกโชว์ทุกจะหมุนอะไรต้องมีความรู้สึกสนุกไปกับมันด้วยไม่ใช่แค่แบบหมุนตาม
ครับ ใช่
50ครบครั้งละทิ้งเอาอันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีความมันในอารมณ์
เฮ้ยจริงเป็นไปได้นะ ถ้าได้ไม่แน่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นไหมครับ
อ๋อจะต้องถือ
อาจจะแบบหมุนไปด้วยร้องไปด้วยไม่แน่
ค่ะ จริงเหรอ ยากไปอีกระวังจะสนุกน้อยกว่าเพลงเบนซ์นะเพราะเพลงเบนซ์น่ะเหมือนแบบคนเต้นตามสนุกมีความสนุกแต่อันนี้มันจะคนละอารมณ์กัน
ใช่คนละอารมณ์เพราะว่านี้จะเป็นภาพโชว์เป็นอะไรเงี้ยของเขาจะเป็นแบบบิวใช่
ต้อง turn up the music แบบ ให้ดูอลังการตะการตาใช่ไหมงั้นก็ทำให้มันยิ่งใหญ่แค่นั้นเองเชื่อในทุกๆอย่างที่เราทำเชื่อในทุกๆ
ใช่
move บนเวทีอย่างนี้โอเคค่ะรอดูเนาะรอดู